ป่ะวันนี้เราพามาดูบ้านหลังหนึ่งที่ดีไซน์ทั้งบ้านทั้งสวนสวยมาก แต่มาโฟกัสที่สวนเพราะเราไปแอบดูสวนกันดีกว่า นี่ อันนี้คือบ้านที่เข้ามาจากหน้าบ้านเลยนะ เข้ามาปุ๊บฝั่งขวาเขาวางเป็นสนามหญ้าโล่งๆ แล้วมีต้นไม้ประธาน3ต้นใหญ่ๆทำให้มันดูมีความแบบเขาเรียก grand เลยอ่ะ3ต้นหลักๆ แล้วก็ระหว่างนั้น ใต้ต้นใหญ่เนี่ยเขาจะวางเป็นพุ่มไม้เล็ก ๆ ทิ้งไว้ ทำเป็นพุ่มเล็กๆทิ้งไว้ ผมว่าสวยมาก อันนี้คือดีไซน์ดีมาก แล้วเขาก็มีซ่อนไฟด้วยนะ ซ่อนไฟทำให้มันแบบตอนกลางคืนเนอะน่าจะเปิดไฟทำให้มันสวย แล้วเวลาเข้ามา อันนี้คือฝั่งขวาของหน้าบ้าน เขาก็ทำเป็นหญ้านุ่มๆ เห็นไหมฟูๆ นุ่มๆ เลยเวลามองแล้วมันรู้สึก เขียวชอุ่ม แล้วเวลาอีกฝั่งหนึ่งเวลาเข้ามาบ้านปุ๊บ ฝั่งซ้ายจะเป็นก่อนที่ตัวถึงที่จอดรถเขาจะใช้เป็นแบบ วางเป็นสนามหญ้าแล้วมีต้นไม้ใหญ่ๆ ทำเพราะมันมีพื้นที่ไม่ได้เยอะใช่ไหมเขาก็วางเป็นต้นใหญ่ๆขึ้นมาเลย แล้วก็มีต้นไม้เล็กๆเขาเรียกว่าย่อยๆอ่ะ วางไว้ทำให้มันดูแบบไม่ได้มีโล่งมากเกินไปเข้ามาปุ๊บจะไม่ได้มองเห็นตัวอาคารที่จอดรถแต่มองเห็นต้นไม้ไว้ก่อนทำให้บ้านมันสวย รอบๆบ้านอ่ะเขาก็วางเป็นต้นไม้เต็มเต็มไปหมดเลย แต่อยากจะมาให้ดู เพราะเรามาแอบดูสวนว่าเขา ดีไซน์ได้แล้วอย่างนี้เขาดูแลยังไง ซึ่งที่นี่เขาติดเป็น pop up sprinkler แบบสเปรย์เวลาทำงานคือมันจะโผล่ขึ้นมาจากในดิน คืออยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมตามเวลาที่เราตั้งนี่ เป็นไง สนามหญ้าที่ตอนแรกเรามองไม่เห็นอะไรเลยใช่ปะนี่มันก็จะมีตัวเป็นกระบอก pop up sprinkler ในโผล่ขึ้นมา เวลาทำงานเสร็จก็ได้เก็บไป รุ่นนี้เป็นรุ่นสเปรย์ของ Hunter นะ ความชัดเจนของมันคือเส้นน้ำที่อยู่ขอบๆเนี่ยเห็นปะมันจะชัดมาก มันจะทำให้มันไม่ฟุ้งกระจายไปที่อื่นเท่าไหร่ แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถปรับองศาแบบนี้ได้ด้วย เราสามารถปรับมุมปรับองศาได้หมดเลย กลางสนามก็มีตัวหนึ่งตรงนู้นนี่ตรงนู้นคือกลางสนาม ซึ่งที่นี่เขาก็แบ่งโซนการรดน้ำทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นโซนหน้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งขวา ซึ่งทั้งหมดที่นี่มีอยู่ 9 โซน ก็คือแบ่งเป็น 9 วาล์วเลย แล้วก็แบ่งทีละโซนทีละโซนเลย เพื่อให้การรดน้ำในแต่ละโซนใช้น้ำน้อยลง ถ้าสมมติเราเปิดทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดอ่ะมันก็จะทำให้เปลืองน้ำจนเกินไปเขาเรียกว่าใช้น้ำในเวลาพร้อมกันจนเกินไปทำให้ขนาดปั๊มขนาดท่อ ขนาดถังก็ต้องใหญ่ขึ้น วิธีการทำให้มันเล็กลงหรือใช้น้อยลงเนี่ยคือแบ่งเป็นซอยเป็นโซนเอาแทน อ่ะซึ่งเวลาทำงานเสร็จ เดี๋ยวผมจะให้ เขาปิดดูนะว่าเวลาทำงานเสร็จมันก็จะเก็บลงไปเนียนๆไม่มีอะไรเลย เห็นปะ มองไม่เห็นเลยว่ามันมี pop up sprinkler อะไรอยู่ตรงนี้บ้าง ซึ่งการทำงานของที่เนี่ยมันก็คือเป็นการตั้งเวลาใส่ controller ทิ้งไว้ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นรับน้ำฝนแปะไว้ให้ด้วย ก็คือทำงานคู่เลยว่าเวลาฝนตกหนักๆเกินปริมาณน้ำที่เราตั้งแล้วต้นไม้ไม่ต้องและสนามหญ้าไม่ต้องการน้ำละเซ็นเซอร์จะสั่ง controller ว่าให้ตัดไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว อันนี้คือโซนหน้าบ้านที่ผมบอกเนี่ยผมชอบพวกพุ่มๆแบบนี้มากเลย มันทำให้รู้สึกว่าแบบ มันดูสวยดูมีองศาอะไรมากยิ่งขึ้น มันมีลูกเล่นเยอะขึ้นเลย อ่ะเราพาไปดูโซนตรงกลางบ้านอีกสักทีหนึ่งดีกว่า นี่แล้วพอจังหวะที่เดินมานี่เราอยู่ข้างๆบ้านนะ เห็นไหมเขาวางเป็น pop up sprinkler เหมือนกัน แต่ pop up sprinkler ข้อแตกต่างของมันจริงๆอีกอันหนึ่งคือหัวเราจะเป็นหัวสเปรย์เหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่น side strip คือรุ่นที่มันเป็นแบบ ฉีดข้างๆ ไม่ได้เป็นกลมๆละ จะเป็นฉีดแบบข้างๆขึ้นมาทำให้เอาไว้เก็บพวกบริเวณที่มันเป็นแบบ ขอบสนามบ้านแบบนี้ได้ หลายๆ คนเวลาติดตั้งอ่ะไม่เคยติดตั้งตัวพวก side strip ที่มันเป็นหัวแบบนี้เลย ส่วนมากจะใช้แบบกลมๆเดียว บอกว่า Hunter มันมีรุ่นที่เป็นแบบฉีดข้างๆแบบนี้ได้ด้วยเห็นปะมาดูใกล้ๆก็ได้นี่ มันจะเป็นฉีดแบบ มันจะเป็นรุ่น side strip มันจะเป็นฉีดแบบข้างๆแบบนี้เลยเห็นปะมันจะไม่ได้เป็นกลมๆไปขนาดนี้นะ มันจะออกซ้ายออกขวา ซึ่งเวลาปิดขึ้นมาปุ๊บ เหมือนเดิม pop up sprinkler เวลาทำงานเสร็จปุ๊บ มันก็ได้เก็บเนียนเข้าไป เดี๋ยวดูนะปึ๊บ นี่ เห็นไหมมองไม่เห็นแล้วว่ามีตัว pop up sprinkler หรือมีพวกอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อยู่ ดีไซน์สวยอยู่แล้วสวนสวยอยู่แล้ว อย่าให้อุปกรณ์อะไรให้มันเกะกะ ก็คือวางให้มันเนียนๆไปเลย อ่ะ เราพามาดูตัวสวนกลางบ้านหน่อยดีกว่า อันนี้คือตัวสปริงเกอร์ที่อยู่กลางกลางสวนตรงนี้นะ เราก็ใช้เป็นแบบตัวสเปรย์เหมือนกัน 360 องศา มันก็จะกระจายกระจายเต็มพื้นที่ ก็คือตัวเดียวก็วางไว้ ตรงนี้แบ่งโซนเป็น 2 โซน ก็คือโซนที่มันเป็นโซนฝั่งนี้ 1 โซน แล้วโซนฝั่งข้างหน้านู้นอีก1โซนนี่ซึ่งตรงนี้เหมือนกันเลยเขาใช้เป็นสนามหญ้ายาวๆ แล้วก็มีต้นประธาน ประมาณ 3 ต้นหลักๆ แล้วก็ใช้เป็นพวกพุ่มไม้ย่อยๆ ดีไซน์ดีจริงๆเลย แล้วเขาใช้ระบบที่ดีอีกต่างหาก แล้วก็พวกตามของต่างเนี่ยเขาก็ติดเป็น pop up sprinkler เหมือนกันเหมือนกันเลย ก็คือใช้เป็นรุ่นสเปรย์แล้วก็เก็บขอบแบบนี้เห็นปะ นี่เนียนๆวางไว้อยู่ริมหญ้า แล้วตัวกระบอกที่นี่ไปใช้รุ่นกระบอกเป็น Pro Spray นะทุกคน เป็นรุ่นกระบอกใหญ่ ก็คือถ้าสมมติสังเกตตัวนี้เลยก็ได้นะ มันจะเป็นฐานใหญ่ขึ้นมา มันจะไม่ใช่เป็นรุ่นปกติสปริงเกอร์ที่เราเห็นหลายๆอันนะมันจะเป็นหัวเล็กๆใช่ปะแต่เนี่ยตัวกระบอกจะเป็นกระบอกใหญ่ เพื่อเขาเรียกว่าป้องกันการน้ำรั่วต่างๆ ได้ แล้วก็มีซีลยางที่ดีกว่า วัสดุดีกว่า แถมป้องกันการกระแทกการเหยียบได้ดีกว่าด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Pro Spray ที่เขาใช้กัน แต่ว่าแค่ใช้เป็นหัว ใช้หัวสเปรย์แต่ตัวกระบอกเป็นตัวกระบอก Pro นี่ ตัวกระบอกนี้ก็เอาไปใช้กับพวกหัว MP Rotator ได้นะ เอาไปใส่กับต่างๆได้ อ่ะเราปิดกันหน่อยดีกว่า ซึ่งวิธีปิดอ่ะจริงๆ มันต้องตั้งเวลาด้วย controller นะ แต่ว่าจริงๆ เราก็ใช้เป็นตัว manual ได้ ซึ่งเวลาเก็บเห็นไหม ก็เก็บลงไป บ้านที่เขาดีไซน์ตัวสวน landscape ที่ค่อนข้างสวย แล้วเขาไม่อยากให้มีพวกอุปกรณ์ระบบรดน้ำต้นไม้เนี่ยมาเกะกะ เขาจะใช้เป็นแบบฝังดินไปหมดเลย แล้วก็สุดท้ายเรามาดู controller ไป และนี่คือโซนของตัวระบบนะทุกคน วันนี้พามาดูตัวโซนด้วย ตัวโซนเนี่ยเขาเก็บน้ำในถังน้ำพวกเนี้ยมีถังน้ำเก็บไว้แล้วใช้ปั๊มเนี่ยสูบขึ้นไปเป็นปั๊ม pressure switch ซึ่งเวลาปั๊มส่งออกมาเนี่ยเราจะติดเป็น main valve ไว้ตัวหนึ่งคือเป็น main valve ตัวใหญ่ไว้หนึ่งอัน แล้วค่อยกระจายเป็นอีก 9 โซนต่างๆ เป็น 9 วาล์วอีก แต่จริงๆปัญหาหลักๆที่เราติดตัวเนี้ยจริงๆอ่ะเราติดไว้เพื่อ เป็นเขาเรียกว่าเป็น safety เฉยๆตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาไม่ได้ทำงานอ่ะ ไอ้วาล์วตัวนี้ก็ปิดไว้ น้ำก็จะไม่วิ่งเข้าตัวระบบของตัวสปริงเกอร์ละก็คือถ้าสมมติเกิดท่อรั่วเกิดอะไรอยู่ใต้ดินเนี่ยเราปิดตัวนี้น้ำก็จะไม่รั่วเวลาทำงานมันถึงจะค่อยไหลไปเฉยเอาไว้เป็นตัว safety ซึ่ง controller ของเรานี่เก็บไว้ตรงนี้นี่ใส่ตู้ไว้ของเราจะเป็นรุ่น Pro C ตัวนี้ Pro C ข้อดีของมันคือมันสามารถขยายวาล์วได้เช่นสมมติว่าอยู่ดีอนาคตอยากจะมีเพิ่มโซนของวาล์วมาได้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนตู้ใหม่ปกติมันจะ fix ใช่ไหมว่า4โซน4วาล์วก็คือต้องเท่านั้นเลยถ้าสมมติไปเพิ่มเป็น5วาล์วเราต้องซื้อ controller ใหม่แต่รุ่นนี้ก็สามารถเพิ่มขยายไปได้มันเป็นรุ่นที่เป็น4โซนมาเบื้องต้นแล้วเราสามารถขยายได้ว่าเอาตัวโมดูลเนี่ยไปต่อได้ว่าขยายเป็น8โซนเป็น9โซนเป็น10โซนอะไรเงี้ยก็สามารถเพิ่มได้ไม่ต้องเปลี่ยนตู้นี่ ซึ่งหน้าตาของตัว Pro C เป็นแบบนี้เลยแล้วเราก็ติดเซ็นเซอร์ไว้ด้วยนะที่นี่เป็นเซ็นเซอร์กันน้ำฝนติดไว้อยู่ด้านบนถังซึ่ง controller ตัวนี้ก็คือมีหน้าที่ตั้งว่าไอ้แต่ละโซนเมื่อกี้ที่เห็นว่าหน้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย เวลาไหนจะทำงานกี่โมงทำงานครั้งละกี่นาทีตัว controller เนี่ยเป็นเหมือนสมองในการควบคุมทั้งหมดเลยและเวลาทำงานปุ๊บอยู่ดีเกิดฝนตกขึ้นมานี่เราติดเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์อยู่บนถังนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าอยู่ด้านบนขาวๆนู่น เห็นอยู่ใช่ไหมด้านบนเนี่ยมันเป็นเซ็นเซอร์น้ำฝนก็คือจับไว้ว่าถ้าสมมติว่าฝนตกขึ้นมาเซ็นเซอร์รับน้ำฝนพอปุ๊บมันก็จะตัดไม่จำเป็นต้องมารดน้ำต้นไม้ละเซ็นเซอร์เราก็ต่อสายเนี่ยสายไฟเนี่ยยาวลงมาแล้วก็เข้า controller มันก็จะเป็นเหมือนตัวระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติทำงานครบทั้งหมดเลยตั้งเวลาไว้กี่โมงอะไรยังไงฝนตกแล้วก็ทำงานไว้นี่แล้วจะพามาเจออีกจุดหนึ่งคือจุดที่เขาใส่เป็นเหมือนกระถางต้นไม้แบบนี้ไว้วางต้นไม้ไว้ รดน้ำต้นไม้เราจะไม่ใช้เป็น pop up spray แล้วนะเราจะใช้เป็นเหมือนตัวนี่ เป็นก้าน bubble เล็กๆก็คือก้านเนี่ยก็เสียบไว้ พอเสียบไว้ใช่ไหมแล้วต่อกับไปกับตัวท่อน้ำเวลาทำงานปุ๊บมันก็จะออกมาแต่มันจะออกมากระจายแค่ตรงนี้เนี่ยแล้วซึ่งการทำงานของมันเห็นปะมันเราจะวางไว้อยู่สองฝั่งนะซ้ายกับขวาเห็นปะมันออกมาเล็กๆเป็นแบบอันเล็กๆขึ้นมานี่เป็นของทีโก้นะทุกคน นี่เป็นขาปักแบบนี้เนี่ยก็กระจายเล็กๆเนี่ยเราขาปักทิ้งไว้ แล้วก็ปักทิ้งไว้เลย นี่มันก็จะกระจายให้แบบ ตามมุมต่างๆสวยๆเลยวงเป็นดาวเลยตรงนี้เราใส่เป็นขาปักเราไม่ได้ใช้เป็น pop up sprinkler เขาอยากได้เป็นแบบขาปักธรรมดาแล้วก็ใช้เป็นขาปักทีโก้แบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหม มันก็จะกระจายเราก็วางปักปักปักทิ้งไว้ซึ่งจริงๆมันจะใช้เป็น pop up sprinkler ที่เป็น side strip ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเราใช้เป็นขาปักดีกว่าเพราะว่าต้นไม้มันเป็นต้นไม้ต้นย่อยๆเล็กๆเฉยๆไม่ได้เป็นสนามหญ้าเหมือนฝั่งนู้น ซึ่งจริงๆทีโก้ตัวเนี้ยมันก็เป็นรุ่นที่มันสามารถปรับพวกปรับหัวปรับแรงดันตรงนี้ได้เหมือนกันนะทำให้ตัวการกระจายน้ำสามารถควบคุมได้เหมือนกันว่าให้มันกระจายไกลกระจายใกล้อย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันกระจายนิดเดียวแล้วก็สามารถปรับได้ ซึ่งในแต่ละโซนเนี่ยเขาจะมีวาล์ววางไว้อยู่ตามจุดต่างๆใช่ปะที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วเขาจะใช้ วาล์วอะเทคนิคคือใช้วาล์วใส่ไปในวาล์ว box นี่เห็นปะ วาล์ว box คือตัวนี้เปิดเข้ามาเราจะเห็นวาล์วที่อยู่ด้านใน พอวาล์วที่อยู่ด้านในปุ๊บเราก็สามารถ service ได้เราจะเปิดล้างตรงนี้จะทำอะไรก็ได้แล้วเขาก็ติดวาล์วเป็น ball valve ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเอาไว้ service สมมติเราต้องทำการเปลี่ยนวาล์วหรืออะไรเงี้ยเราก็ปิดวาล์วตัวนี้เพื่อ service ได้นี่ นี่คือตัววาล์ว box ก็คือนี่แหละก็คือใช้วาล์วเก็บลงไปใต้ดิน มันก็ทำให้ไม่จำเป็นต้องมาคราวที่แล้วที่พาไปดูบ้านหลังก่อนเนี่ยเขาจะติดเป็นแผงเป็นแบบวางเรียงเรียงเลยใช่ปะแต่ที่เนี้ยมันวางเรียงเขาเรียกว่าวางเรียงไม่ได้เพราะมันจะกระจายตรงนู้นไม่ได้ อยากให้กระจายตามจุดตรงนี้เพื่อเวลาเราจะมาเปิด manual ก็มาเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันพอพื้นที่ใหญ่มันก็ต้องกระจายแบบนี้แหละเราก็จะใช้วาล์ว box เนี่ยเป็นตัวเก็บวาล์วไว้นี่ เก็บไว้ วาล์ว box ก็เป็นตัวเก็บวาล์วให้มันเก็บงานให้มันเนียนทำงานให้มันแบบเขาเรียกว่าทำงานให้มันเนียนมากยิ่งขึ้น นี่ ที่นี่ก็คือเนียนเลยเห็นปะสนามหญ้าก็คือสวยๆเลย เอางี้รอบหน้าเราจะพามาดูบ้านดีไซน์แบบไหนอีกไปดูระบบน้ำแบบไหนอีกอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ